Apa lu? กูไม่ใช่คนรวยแต่เป็นคนดีมากกูสุดแต่อย่าเซ็นอย่าเซ็นใบจาก
สำเนียงสำเนียง
ถ้ามึงเจอกูขอร้องอย่ามั่นหน้ามึงอิจฉากูอะดิเพราะกูมีแว่นตา
เอาดิเอาดิเอาอีกเอาอีกเอา
กูแรปเฮียอะไรมึงไม่ต้องงงตอนนี้กูร้อนสัตว์ช่วยไปเสียบพัดลมไป
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ไม่รู้อ่ะ
เอาอีกเอาอีก
มึงเห็นกูคนตลกแต่ว่ากูโคตรเซ็งมึงส่งเฮียอะไรเนี่ยอ๋อกางเกง
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีก กูสูบแต่บุหรี่กูไม่ได้สูบยาบ้าพอกูสูบ เอามา
เอา
กูสูบแต่บุหรี่กูไม่ได้สูบยาบ้าพอกูสูบเสร็จกูก็ไปตัดหญ้า
เอาอีกเอาอีก
นี่ เมื่อกี้กูไปตลาดกูไปซื้อวาฟเฟิลที่อยู่ข้างหน้ากูเนี่ยโอเคเฮอร์เบิล
เอา
Yeah. ถ้ามึงเจอกูข้างนอกอ่ะขอร้องมึงอย่างงงถ้ามึงยังห้าวแบบนี้อีกต่อไปเดี๋ยวกูฟาดด้วยลำโพงเลย
เชี่ย